ดับบ่อยฝนตั้งเค้าบางทีก็ดับแล้ว
ครับ
แล้วก็ตกบ่อยมากไฟ
เป็นอย่างนี้มานานไหมครับ
ก็เป็น10 ปีมั้ง เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย <coughs> หมู่บ้านเนี่ย คนมันไม่เยอะใช่ไหมทีนี้คนต่างถิ่นย้ายเข้ามาเยอะแล้วเนี่ย ไฟฟ้าไม่ได้ขยายเขต คือหม้อแปลงลูกเท่าเดิมแต่คนมาใช้ไฟ
อืม
เยอะขึ้น
ครับ แล้วอยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างครับ
ก็อยากให้เข้ามาช่วยแก้ไขปรับปรุง ให้มันดีขึ้น ครับ
มันดับบางทีมันก็ตก
อ๋อตกเลยเหรอ
บางทีมันก็ตกบางที่บ้านนะมันเป็นบางวันเนาะ
อืม
ซอยเขาเขียวเนาะที่บ้านพักอ่ะเป็นบางวันบางวันเนี่ยต่างก็4 ทุ่มสว่างยังไม่มาเลย
เหรอ
จริงๆเป็นอย่าง แต่ช่วงหลังนี่เป็นบ่อยมันดับมั่งเดี๋ยวมันก็ตกมั่ง
อืม อืมส่วนใหญ่จะตก
ตก ส่วนมากจะตกบ่อย
อืม อยากจะฝากถึงหน่วยงานอย่างไรบ้างครับ
หน่วยงานน่ะเหรอขอให้เขาแก้ไขไฟฟ้าหน่อยเนาะเพราะประชาชนเขาก็เดือดร้อนนะ
ไฟฟ้า อืม อืม เดือดร้อนมากครับ
บางทีใช่บางทีเขาตื่นมาทำกับข้าวเขาต้องใส่บาตรบางทีก็ มันไม่ได้อ่ะ
อืม
มันไม่ได้อ่ะ ฝากไว้ให้เขาไว้นี่หน่อยแล้วกันเนาะ
แก้ไข
จ้ะให้เขาแก้ไขให้หน่อย